สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโรดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเซลโรดนำรถรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว All New Isuzu D-Max นะครับ ภายใต้สโลแกน Magic Eye นะครับผมก็ตามเสื้อผมเลยนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ สี่ ประตู V-Cross นะครับเกรด M นะครับผมสีเทานะครับ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งรถรุ่นใหม่ของเรานะครับสำหรับเกรดนี้นะครับก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นระบบ ADAS นะครับ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่นะครับ รถรุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ ซึ่งจะมีไฟกระพริบด้านหน้า จะมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีระบบเบรกอัตโนมัติในการขับเลี้ยวขวานะครับ ก็จะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับผม รถรุ่นนี้นะครับผมผมนำรถมาเป็นรถทดลองขับนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาทดลองขับที่ Isuzu น่าน หนึ่งเก้าแปดเก้า ของเราได้เลยนะครับ เราจะเปิดตัววันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับผมภายในงานนะครับก็จะมีแคมเปญดีๆนะครับ ซึ่งแคมเปญนะครับก็จะมีดาวเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนะครับ ไม่ใช้คนค้ำเลยนะครับผมก็จะมีเกษตรกรนะครับผมพนักงานรายได้ประจำนะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับผมถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เซียวโรดนะครับ ตามเพจตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเข้าไปที่ศูนย์โชว์รูมอีซูซุน่าน หนึ่งเก้าแปดเก้า ได้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเซลโรดนะครับรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาส่งให้ผู้ชมนะครับ ได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเซลโรดขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ